แต่ถ้าเขาวิ่ง 20 โลเนาะก็ สามารถทาน ก่อนวิ่ง 2 เม็ด 10 กิโลอีก 2 เม็ดนะก็คือช่วยทำให้เขาสามารถจบได้เร็วขึ้นเนาะเพราะนั้นเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้แรงดีมากเลยผมก็ ใช้แบบนี้กับหลายคนเนาะที่บอกว่าแค่ซองเดียวก็รู้เรื่องแล้วครับนะครับโอเคนะ <coughs> นะโทษนะครับ นะตอนนี้ทุกคนก็ถามว่าเอาละพี่ปุ้น ตอนนี้อวบขึ้นหรือเปล่าก็บอกว่าขึ้นนิดหน่อยนะแต่ว่า ด้วยความที่ตอนนี้เกิดไวรัสโควิดเนาะพวกเราก็ วิ่ง work from home อยู่ที่บ้าน นะครับแต่ผมก็เดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งกันยายนเนาะที่กลับมา ออกมาวิ่งทุกวัน นะก็คือตอนนี้ก็วิ่งวันละชั่วโมงก็คือได้7กิโลบ้าง5กิโลบ้างแต่วันไหนฝนตกเนาะเราก็สามารถจะ ในการใช้สกายวอล์กที่ปั่นอยู่ที่บ้านได้นะก็ทุกวันไม่เคยพลาด นะซึ่ง ถ้าในกลุ่ม Transforming Life เนี่ยผมก็จะออกทุกเช้าแล้วก็เข้ามา ร่วมฟังข้อมูลกับพวกเราทุกคนด้วยนะแล้วก็ ช่วงที่ถ่ายรูปตอนนี้ก็เป็นวิ่งทริปเนาะไปที่แอลฟิลบ้างไปที่เขาใหญ่บ้างไปอุดรบ้างนะครับ <coughs> โอเคนะ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบ เนาะ ก็เริ่มต้นจากการวิ่งตอนนั้นนะเนาะก็107กิโล นี่คือภาพล่าสุดนะที่ผ่านมาเนาะ ก็ถือว่ายังโอเคเนาะก็87กิโลนะก็ตอนนี้เองก็ยังดูว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะก็ลดมาเยอะเราต้องบอกว่า เราก็ยิ่งทุกวันนะครับและยิ่งตอนนี้เนาะ บริษัทออกสินค้า ที่มาช่วยคือเรื่องของ IG Berry ก็เลยเป็นคู่หูทลายปรุงเนาะ ตัดหวานแล้วก็ลดปรุงแต่ของ IG Berry เนี่ยต้องให้พี่หน่องเลยนะครูหน่องเลยนะแต่ว่าผมเองเนี่ยก็มี2เคสนะครับที่มาแบ่งปันนะว่า นะ เพื่อนผมเองเนี่ยที่เป็นตอนนี้เป็นหมวดศักดิ์แล้วเนาะเป็นตำรวจจราจรเนี่ยนะครับก็คือใช้สินค้าต่อเนื่องนะน้ำหนักลดลงมาแล้วนะฮะก็ประมาณ10กิโลนะฮะต้องบอกโหดับศักดิ์หมวดศักดิ์เนาะก็ ทาน MX แล้วก็ IG Berry ต่อเนื่องนะแล้วก็คุณเล็กนะครับ เจ้าของช็อปนครปฐมเราเนาะนะฮะก็ลดลงถึง13กิโลก็ออกกำลังกายต่อเนื่องเนาะพวกเราก็ ดูแลสุขภาพกันนะฮะ และคุณเล็กเองเนี่ยก็ทาน IG ต่อเนื่องนะครับ ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยก็หุ่นดีตลอดเนาะไม่ ไปลดลงมายังเด็กลงเลยนะสวยขึ้นทุกวันเลยนะครับ โอเคสุดท้ายนะครับ ก็เป็นภาพที่ <coughs> มีโอกาสไปวิ่งที่ ลานช้างเนาะ ก็เป็นภาพที่สวยมากนะภาพนี้เนาะ เขาเลยบอกว่าวันนี้เองเนี่ยพวกเราเองเนาะ ที่เจอกลุ่ม คนที่ยังไม่ได้วิ่งเนาะก็บอกว่า ชีวิตไม่ได้มีแค่สองทางเลือกเนาะคือวิ่งต่อไปหรือหยุดเลย แต่ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือว่า เราลองเดินดูก็ได้เนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ